ช่องรักการนสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเนวทางชุดจับวินเลขหลูทานอยมัดรวมของลูกแก้วผ่าปังวันที่9ทธันวาคม2 5 6 8แนวทางชุดจับวินเลขหลุทฮานอยมัดรวมวันนี้4ี่ห8ชอบเลขตัวไหนจับวินตามชอบนะครับแนวทางโดยน้องลูกแก้วผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆงปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ